วันนี้BESTER EATS พาทุกคนมาคาเฟ่ตกแต่งธีมคริสต์มาสสุดน่ารัก ที่ซ่อนตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์กันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Unbirthday Cafe ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกับมุมต่างๆกัน เรามาเลือกของกินกันก่อนเลย เมนูที่สั่งวันนี้ก็คือ Signature Chocolate Ice ช็อกโกแลต signature ของทางร้าน เป็นช็อกโกแลตนมๆ ที่มีเกล็ดของช็อกโกแลต เป็น texture ให้เราเคี้ยวกรุบกรับ ข้างบนเขาตกแต่งธีมคริสต์มาสด้วยค่ะ แก้วต่อมาคือมัทฉะลาเต้ เป็นชาเขียวนมที่มีความนวลนวลนมนมๆของชาเขียว และแก้วนี้ก็หวานน้อยด้วยค่ะ ส่วนเค้กที่เราสั่งนะคะก็คือ Red Velvet Cake ค่ะ เป็นเค้ก signature ของทางร้าน เนื้อเค้กนุ่มออกรสเปรี้ยวเล็กน้อยตามสไตล์เค้ก Red Velvet เลยค่ะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือ bar toffee cake ค่ะ บอกเลยว่าชิ้นนี้หอมกล้วยหอมและก็คาราเมลมากๆ เนื้อทาร์ตข้างล่างจะแน่น ๆนะคะ เข้มข้นด้วยโกโก้เลย พอกินรวมกันแล้วเข้ากันสุดๆ เมื่อเรากินขนมจนอิ่มแป้กันแล้วนะคะ เราก็เริ่มปฏิบัติการถ่ายรูปกันเลยค่ะ ร้านนี้เขาจัดธีมคริสต์มาสได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คาเฟ่นี้แสงดี คนชอบถ่ายรูปอย่างเรานี่คือ love เลย ถ่ายได้ทั้งร้านเลยค่ะ เขามีมุมถ่ายเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าร้านจนถึงข้างในร้านเลยค่ะ ต้นคริสต์มาสก็คือเยอะมากๆ ใกล้คริสต์มาสแล้วใครยังไม่มีรูปทำคอนเทนต์หรือไม่รู้จะไปทำคอนเทนต์ที่ไหน ตามมาร้านนี้ได้เลย ร้าน Unbirthday Cafe อยู่ในซอยสุขุมวิท 31 เข้ามาให้สังเกตอพาร์ตเมนต์บาร์เปงเสงค่ะ ร้านจะอยู่ข้างบนชั้น 2 ของที่นี่ค่ะ